สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นายกไก่ขวัญใจชาวราชบุรีติดโควิด ล่าสุดเชื้อลงปอด 30% ยังคงระบาดกระจายอย่างหนักจริงๆ กับเชื้อโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่สามารถติดเชื้อกันได้ง่าย ซึ่งล่าสุดนายศักดิ์ชัย พิศาลผล นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งคนดังทางการเมืองที่ไม่รอด โดนโควิดเล่นงานจนได้ ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของนายกเล็ก นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรี ได้โพสต์ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาให้ตน หลังจากที่ชาวราชบุรีส่งมาให้ เนื่องจากทราบว่านายกไก่ติดโควิด หลังลงพื้นที่ปฏิบัติงานและแจกถุงยังชีพประชาชนเขตเทศบาลเมืองราชบุรี นอกจากนี้นายกไก่ยังได้ระบุข้อมูลอีกว่า ตอนนี้ครอบครัวตนเองติดโควิดไปแล้ว 4 คน คือตนเองภรรยาและลูกชายวัย 5 ขวบและ 2 ขวบ ซึ่งตนเองติดเชื้อมาจากจุดใดยังไม่ทราบสถานที่รับเชื้อ เนื่องจากได้ลงปฏิบัติหน้าที่ตรวจราชการในพื้นที่เขตเทศบาลทุกวัน ขณะที่ทีมแพทย์ที่รักษานายกไก่ ได้ระบุถึงอาการล่าสุดของนายกไก่ว่า หลังจากที่ตรวจร่างกายและตรวจปอด พบว่าปอดเป็นฝ้าขาวและมีอาการเชื้อลงปอด 30% แล้ว ซึ่งทีมแพทย์ได้ให้ยาโควิฟอร์ทางสายน้ำเกลือ ขณะที่ยาฟาวิพิราเวียไม่สามารถรักษาได้ ตอนนี้มีแค่อาการไอเล็กน้อย มีไข้ต่ำๆ ส่วนภรรยาและลูกเชื้อไม่ลงปอดรักษาไปตามอาการ โดยวัคซีนนายกไก่ฉีดวัคซีน 3 เข็มแล้วนั้นคือ วัคซีนซิโนแวค 1 เข็มวันที่ 15 มิถุนายน ต่อมาวันที่ 17 กรกฎาคมได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 2 และก่อนจะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 3 ในวันที่ 28 สิงหาคม 64 ที่ผ่านมา ทั้งนี้นายกไก่ยืนยันว่าสวมแมส 2 ชั้นทุกครั้งที่ออกปฏิบัติงาน แต่สุดท้ายก็ยังติดเชื้อและเชื้อลงปอดได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามทางทีมงานของนายกไก่ราชบุรี ได้ประกาศออกไปแล้วว่าให้ผู้ที่เป็นบุคคลใกล้ชิดเข้าตรวจหาเชื้อโดยด่วน พร้อมทั้งแนะนำให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ซึ่งหากใครมีอาการรีบตรวจหาเชื้อเพื่อป้องกันเชื้อลงปอด ขณะนี้โควิดยังอาละวาดราชบุรีต่อเนื่อง และราชบุรียังติด1 ใน 10 อันดับของประเทศด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ